สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus Life on the World คำว่าแปลกในสายตาของคุณนั้นเป็นแบบไหนกันคะ เชื่อว่าแต่ละคนนะคะก็มีมุมมองของความแปลกหรือนิยามของความแปลกที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าเราคุ้นชินกับสิ่งที่เราเห็นมากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าเป็นอะไรนะคะที่พบเจอได้ยาก หรือนานๆจะเห็นสักครั้ง แบบนี้ก็น่าจะเรียกว่าแปลกได้เหมือนกันนะคะงั้นในวันนี้นะคะ ZoneGus Life on the World จะพาคุณไปพบกับครอบครัวแปลกประหลาดที่เชื่อว่าน้อยนักที่จะพบเจอแบบนี้ได้ ลองไปชมกันนะคะว่าครอบครัวเหล่านี้เขาจะมีความแปลกกว่าครอบครัวปกติทั่วไปแบบไหนกันค่ะ ครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าพูดถึงการที่ผู้ชายมีภรรยาหลายคนในสังคมไทยปัจจุบัน คงจะเป็นเรื่องที่หลายคนยังคงไม่ยอมรับ แต่เชื่อหรือไม่คะว่า วัฒนธรรมการมีภรรยาหลายคน ยังมีหลายๆประเทศยอมรับได้ และเห็นเป็นเรื่องปกติ เช่นเดียวกันนะคะกับซีโอนาชนา ชายชาวอินเดียที่อาศัยอยู่บนภูเขาในรัฐมิโซรัม ซึ่งเขานะคะได้ถูกบันทึกสถิติเป็นครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีภรรยาถึง สามสิบเก้า คนลูกอีก เก้าสิบสี่ คน และหลานอีก สามสิบสาม คน และเมื่อนับรวมเขยและสะใภ้ด้วยแล้ว ครอบครัวนี้นะคะมีสมาชิกถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนเลยทีเดียวล่ะค่ะ โดยทั้งหมดนะคะอาศัยอยู่ในบ้านที่มีลักษณะเป็นคอนโดหลายชั้น ซึ่งการปกครองก็จะเป็นแบบวินัยทหาร โดยภรรยาคนแรกนั้นนะคะจะเป็นผู้ดูแลทุกอย่างที่สั่งตรงไปยังภรรยาคนอื่นๆ ว่าใครมีหน้าที่อะไรบ้าง อีกทั้งคุณลุงชนะเองนะคะยังบอกอีกว่าเขาเป็นคนที่โชคดีที่ได้เป็นสามีของผู้หญิงทั้ง สามสิบเก้า คน และเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก และตอนนี้นะคะก็ยังไม่หยุดที่จะมองหาภรรยาคนต่อไปอีกด้วย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณลุงแกมีสมาชิกเพิ่มจนน่าจะสร้างเป็นหมู่บ้านได้แล้วนะคะเนี่ย ครอบครัวมาแชล หลายคนนะคะอาจจะมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะมีหน้าอกหน้าใจที่ดูอึมๆกับเขาบ้าง แต่นั่นนะคะก็อาจจะเป็นเพียงแค่ความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นเอง แต่สำหรับครอบครัวมาแชล เรียกได้ว่าครอบครัวนี้นะคะ ต่างก็ชื่นชอบการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกกันแบบยกครัวเลยล่ะค่ะ โดยครอบครัวนี้มีแม่และลูกสาวอีกห้าคน ที่บอกเลยนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยสวยแล้วก็เซ็กซี่มากๆ แต่ถ้าว่าคุณแม่แล้วก็ลูกสาวอีกสี่คน ต่างก็ชื่นชอบนะคะที่จะทำศัลยกรรมหน้าอก เว้นแต่ลูกสาวคนเล็กวัยสิบสี่ปีเพียงคนเดียวเท่านั้นเอง ที่เธอยึดมั่นว่าเธอจะไม่เสริมหน้าอก และเธอจะขอพอใจกับหน้าอกที่เป็นธรรมชาติของเธอแบบนี้ต่อไป ซึ่งครอบครัวนี้นะคะใช้เงินหมดไปกับการเสริมอึมถึง ห้าหมื่น ปอนด์หรือว่าราวๆ สองล้านบาทเชียวนะคะ และพวกเธอก็ยังบอกอีกว่าพวกเธอจะเดินหน้าทำศัลยกรรมในส่วนอื่นๆต่อไปอีกด้วย ว่าแต่แยกไม่ออกเลยนะคะเนี่ยว่าคนไหนแม่คนไหนลูกกันนะคะ ครอบครัวคนแคระ สำหรับครอบครัวนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่าสงสารครอบครัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ล่ะค่ะเพราะพวกเขานั้นเกิดมาพร้อมกับโรคทางพันธุกรรมที่ทำให้เกิดภาวะแคระแกร็นจากความผิดปกติของกระดูกทำให้มีร่างกายนะคะที่ไม่เหมือนคนปกติทั่วไปและนั่นจึงเป็นอุปสรรคสำหรับพวกเขามากไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งการหางานทำพวกเขาบอกอีกว่าเวลาที่ออกไปไหนมาไหนพร้อมกันนะคะก็มักจะโดนล้อและก็โดนหัวเราะเยาะอยู่เสมอซึ่งครอบครัวนี้มีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนและต้องประสบกับโรคทางพันธุกรรมที่ว่านี้ถึง สิบแปด คนด้วยกันโดยผู้นำครอบครัวนะคะอย่างรามราชชัวฮานเขานั้นนะคะอาศัยยึดอาชีพต้อนรับในงานแต่งซึ่งวันไหนไม่มีงานก็จะไปช่วยญาติขายของซึ่งมีงานเพียงน้อยนิดเท่านั้นที่พอจะรองรับสำหรับคนตัวเล็กๆอย่างพวกเขาได้แต่ถึงอย่างนั้นนะคะพวกเขาก็มีใจสู้และไม่เคยท้อแท้กับสภาพร่างกายที่พวกเขาเป็นถึงแม้ว่าคนเรานะคะจะเลือกเกิดไม่ได้แต่เราก็เลือกที่จะเป็นได้เพียงแค่ไม่ท้อและมีใจสู้สักอย่างเชื่อว่าครอบครัวนี้จะต้องพบเจอกับความสุขอย่างแน่นอนค่ะ ครอบครัวบาร์บี้ ในปัจจุบันนะคะโลกของศัลยกรรมนั้นเรียกได้ว่ามีความก้าวล้ำนำสมัยไปมากจึงทำให้ทั้งหญิงและก็ชายที่ชื่นชอบในความสวยงามหรือความเป๊ะของตุ๊กตาก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนใบหน้ารูปร่างของตัวเองให้ราวกับว่าพวกเขานั้นคือตุ๊กตาในชีวิตจริงและนี่ก็คือสาวสวยนะคะอย่างพีซี่ฟ็อกและหนุ่มหล่อจัสตินเจริกาชายหนุ่มหญิงสาวที่มีความคลั่งไคล้ในตัวละครจากบาร์บี้เอามากๆถึงกับลงทุนทำศัลยกรรมเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เหมือนกับตุ๊กตาเลยทีเดียวและนอกเหนือจากแปลงโฉมนะคะให้เหมือนกับตุ๊กตาแล้วทั้งคู่ก็ยังวางแผนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในแบบของเคนและบาร์บี้ในโลกแห่งความเป็นจริงอีกด้วยเรียกได้ว่าคลั่งสุดๆไปเลยนะคะโดยทั้งคู่นะคะลงทุนไปแล้วทั้งหมดคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบเจ็ด ล้านบาทเลยนะคะซึ่งทั้งสองได้เจอกันในขณะที่กำลังออกรายการทีวีอยู่นั่นเองและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะทั้งคู่ก็รู้ตัวว่าต่างฝ่ายต่างก็มีเป้าหมายเดียวกันในชีวิตและชื่นชอบการทำศัลยกรรมเหมือนๆกันเรียกได้ว่าสองคนนี้นะคะเดินไปไหนมาไหนเนี่ยก็คงจะต้องตกเป็นเป้าหมายของสายเซลฟี่เลยล่ะค่ะเนี่ย ครอบครัวแวมไพร์ พูดถึงแวมไพร์ซึ่งเป็นหนึ่งในผีนะคะที่เป็นตำนานของชาวยุโรปแล้วล่ะก็หลายคนก็คงจะนึกถึงหน้าของผีที่ชื่นชอบในการดื่มเลือดเพื่อความเป็นอมตะแต่ทว่านั่นนะคะก็คงเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเพราะชีวิตจริงยังไม่เคยมีใครพบเห็นแวมไพร์ตัวเป็นๆสักทีแต่สำหรับคู่รักนะคะจากอังกฤษอย่างลีอาเบนนิงโฮฟและอาโรดราเวนคู่นี้เรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยแหละค่ะที่อ้างว่า พวกเขาคือแวมไพร์ของแท้ที่ต่างคนต่างก็ต้องดื่มเลือดซึ่งกันและกันอย่างน้อยสัปดาห์ละสี่ครั้งเพื่อที่จะเพิ่มพละกำลังให้กับตัวเองซึ่งพวกเขาอ้างว่าช่วงไหนนะคะที่ไม่ได้ดื่มเลือดแล้วก็ร่างกายของพวกเขาก็จะเริ่มอ่อนแอขึ้นมาทันทีซึ่งนอกจากการดื่มเลือดของกันและกันจะทำให้พวกเขารู้สึกมีพละกำลังมากขึ้นแล้วพวกเขายังบอกอีกว่ามันยังช่วยให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นอีกด้วยยังไงนะคะก็หวังว่าคงไม่คิดที่อยากจะดื่มเลือดของคนอื่นนอกเหนือจากเลือดของกันและกันนะคะไม่งั้นคงจะมีคดีสยองขวัญเกิดขึ้นแน่ๆเลยล่ะค่ะ ครอบครัวราพันเซล พูดถึงเจ้าหญิงในการ์ตูนวอลต์ดิสนีย์แล้วแล้วก็คงไม่มีใครนะคะที่ไม่รู้จักเจ้าหญิงแสนสวยที่มีผมยาวจรดหอคอยอย่างเจ้าหญิงราพันเซลกันใช่ไหมคะแถมเธอนะคะยังเป็นไอดอลที่ทำให้สาวๆอยากจะไว้ผมยาวสลวยให้เหมือนกับเธออีกด้วยเช่นเดียวกันกับครอบครัวราพันเซลจากรัฐอิลลินอยส์ในสหรัฐอเมริกาที่นำโดยคุณแม่เทเรลินโดยเธอนะคะมีลูกสาวทั้งหมดสี่คนและลูกชายอีกหนึ่งคนโดยลูกสาวสามคนนะคะที่อยู่ในวัยกำลังเหมาะทุกคนต่างก็พากันไว้ผมยาวเหมือนกับคุณแม่เรียกได้ว่าไม่เคยตัดผมเลยตั้งแต่เข้าวัยเริ่มหัดเดินนู่นล่ะค่ะอีกทั้งเวลาไปไหนมาไหนนะคะก็จะพากันแต่งตัวเหมือนกันอีกด้วยและทุกๆครั้งที่ลูกสระผมเธอก็จะคอยช่วยลูกๆนั้นยกผมและเป่าผมให้แห้งซึ่งนานๆครั้งนะคะถึงจะพากันไปใช้บริการในร้านเสริมสวยซึ่งนี่อาจจะเป็นเพียงแค่ตัวอย่างของครอบครัวราพันเซลครอบครัวหนึ่งที่อาจจะดูแปลกประหลาดในสายตาของใครหลายๆคนแต่ถ้าอยากเห็นเยอะกว่านี้แล้วก็คงต้องไปสัมผัสนะคะกับหมู่บ้านราพันเซลที่จีนกันค่ะเพราะที่นี่นะคะสาวๆก็นิยมไว้ผมยาวเฟื้อยกันแทบทั้งนั้นเลยแถมแชมพูนะคะก็ไม่ได้แอมพวกเขาหรอกค่ะเพราะเขานะคะใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติล้วนๆที่ทำให้ผมนั้นดำเงาสลวยสวยเป็นประกายแบบนี้ล่ะค่ะ ครอบครัวตัวสูง หลายคนอาจจะมองว่ามีส่วนสูงน้อยเกินไปหรือว่ามากเกินไปอาจจะทำให้หาคู่ครองนั้นลำบากแต่นั่นคงไม่ใช่อุปสรรคนะคะสำหรับคู่รักคู่นี้อย่างแน่นอนค่ะคู่รักนักกีฬาชาวจีนนะคะที่ครองตำแหน่งคู่รักที่มีความสูงรวมกันสูงที่สุดในโลกด้วยความสูง สี่ร้อยยี่สิบสามจุดสี่เจ็ด เซนติเมตรซึ่งฝ่ายชายนะคะก็คือซุนหมิงนักกีฬาบาสเกตบอลผู้มีความสูงถึง สองร้อยสามสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด เซนติเมตรที่เคยรับบทนะคะตัวประกอบในเรื่องรัดฮาวภาคสามมาแล้วด้วยส่วนภรรยานะคะก็คือซีหยานนักกีฬาแฮนด์บอลที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสาม เซนติเมตรซึ่งทั้งคู่นะคะพบรักกันในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเมื่อปีคริสตศักราช สองพันเก้า และตัดสินใจที่จะจูงมือกันเข้าประตูวิวาห์ที่ปักกิ่งในปี สองพันสิบสาม นั่นเองซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นะคะทั้งคู่จะผลิตทายาทตัวน้อยๆมาให้ชมกันบ้างหรือยังนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แต่ละครอบครัวเนี่ยเรียกได้ว่าแปลกสำหรับคุณหรือยังคะ ใครที่เคยพบเจอครอบครัวแปลกๆที่แตกต่างไปจากในคลิปนี้แล้วแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังกันบ้างนะคะ เพื่อจะได้เพิ่มพูนความรู้ใหม่ๆแปลกๆเข้าไปบ้าง และหากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ